Clair Obscur Expedition 33 คือเกม RPG ที่คู่ควรที่ได้รับรางวัล Game of the Year จริงหรือไม่ ถ้าผมบอกคุณว่ามีเกม RPG เกมหนึ่งที่ไม่ได้ขายความมัน ไม่ได้ขาย Open World แบบใหญ่โต แต่กลับคว้ารางวัล The Game Award มาได้ เกมนั้นก็คือ Clair Obscur Expedition 33 วันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมา เกมนี้คู่ควรได้รับรางวัล The Game Award ปี 2025 จริงหรือไม่ หรือเป็นแค่กระแส
Tearing this family apart.
โดยเกมนี้เป็นเกม RPG ที่เล่าเรื่องของโลกที่ถูกสาปโดยสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าจิตรกร ทุกปีเธอจะวาดรูปตัวเลขหนึ่งตัว และใครก็ตามที่อายุเท่ากับตัวเลขนั้นจะหายไปจากโลก Expedition 33 คือกลุ่มคนที่เดินทางจากทั้งที่รู้ว่าโอกาสรอดเป็นศูนย์ เกมนี้คืออะไร นี่ไม่ใช่เกมฮีโร่ที่กู้โลก แต่มันคือเกมของคนธรรมดาที่กำลังจะไปตาย
Flowers.
Yeah, let's not get too sentimental. It's still a paintress creation. Putain! Damn, Maya, what was that?
It felt familiar.
ระบบการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใคร แม้ว่าจะเป็น RPG Turn Based ไม่ให้คุณกดปุ่มแล้วรอดูแค่ตัวเลข คุณจะต้องหลบปัดโต้กลับด้วยจังหวะจริง พลาดคือเจ็บ เก่งคือเท่ มันคือการผสมผสานระหว่างความคิดแบบ RPG และทักษะแบบแอคชั่น นี่คือเหตุผลที่การต่อสู้ทุกครั้งตึงตลอดเวลา
You didn't teach them, did you, you lazy old fart? Very well. I shall generously impart my
You can't escape.
จุดแข็งที่สุดก็คือการเล่าเรื่อง สิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างไม่ใช่ระบบไม่ใช่ภาพ แต่คืออารมณ์ ตัวละครทุกตัวรู้ดีอยู่แล้วว่าพวกเขาอาจไม่มีวันกลับบ้าน บทสนทนาไม่เวอร์ ไม่มีคำพูดฮีโร่เท่ๆ มันคือความเงียบและความลังเลและการยอมรับชะตากรรม เกมนี้ไม่ได้ให้คุณร้องไห้ แต่มันทำให้คุณคิด
Oh my. Wow! What is that?
Hi. I'm a pair of legs that can talk.
Verso?
We're both Verso.
You are so ridiculous.
Wait. How can your legs talk?
งานภาพและเพลง โลกของ Clair Obscur ได้แรงบันดาลใจจากศิลปะฝรั่งเศส สวยแต่หม่น ดนตรีไม่ดังแต่กดอารมณ์ หลายฉากแค่ยืนเฉยๆ คุณก็รู้สึกเศร้าได้ นี่คือเกมที่ใช้บรรยากาศแทนคำพูด
It's yours too.
แล้วเกมนี้มันควรได้รับ The Game Award ของปี 2025 ไหม ถ้า The Game Award คือเกมที่ขายดีที่สุดใหญ่ที่สุด ระบบอลังการที่สุด Clair Obscur Expedition 33 อาจจะไม่ใช่ แต่ถ้า The Game Award คือเกมที่กล้าทำสิ่งใหม่ เล่าเรื่องที่เกมอื่นไม่กล้าเล่า และทำให้คนจบเกมแล้วยังคิดต่ออีก นั้นผมคิดว่า Clair Obscur Expedition 33 มันคู่ควรจริงๆ นี่ไม่ใช่เกมสำหรับทุกคน แต่นี่คือเกมที่ควรถูกเล่น แล้วคุณคิดว่า Clair Obscur Expedition 33 คู่ควรกับการได้รับรางวัล The Game Award หรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย